วันนี้ค่ะช่องคำไทยไทยนะคะ จะพาทุกคนค่ะ มารู้จักประเภทของภาษาที่ใช้ในการสื่อสารค่ะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ จะมีกี่ประเภท มีลักษณะอย่างไรบ้างค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ประเภทของภาษาค่ะ ที่เราใช้ในการสื่อสาร เราจะเรียกคำคำนั้นค่ะว่า วัจนภาษา วัจนภาษาค่ะ มีความหมายว่า ภาษาถ้อยคำ ซึ่งจะได้แก่คำพูด หรือว่าตัวอักษรค่ะ ที่จะใช้กำหนดในการใช้ร่วมกันในสังคม ซึ่งก็จะหมายรวมถึงทั้งเสียงแล้วก็ลายลักษณ์อักษรด้วยค่ะ ภาษาถ้อยคำนะคะ เป็นภาษาที่มนุษย์ค่ะได้สร้างขึ้นมาอย่างมีระบบ มีหลักเกณฑ์ทางภาษา หรือว่าไวยากรณ์ ซึ่งคนในสังคมค่ะ จะต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้ภาษาในการฟัง พูด อ่าน เขียน และคิด การใช้วัจนภาษาในการสื่อสารค่ะ จะต้องคำนึงถึงความชัดเจนถูกต้องนะคะ ตามในหลักของภาษา แล้วก็ความเหมาะสมกับลักษณะการสื่อสาร ลักษณะงาน ลักษณะของเป้าหมาย สื่อ และผู้รับสารค่ะ โดยวัจนภาษานะคะ จะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันคือ ข้อที่หนึ่งค่ะ ภาษาพูด ภาษาพูดนะคะ จะเป็นภาษาค่ะ ที่มนุษย์เรานะคะ ใช้เปล่งเสียงออกมา เพื่อเป็นถ้อยคำ เพื่อใช้สื่อสารกับผู้อื่นค่ะ นักภาษาศาสตร์นะคะ จะถือว่าภาษาพูดค่ะ เป็นภาษานะคะที่แท้จริงของมนุษย์ค่ะ ส่วนภาษาเขียนค่ะ จะเป็นเพียงวิวัฒนาการขั้นหนึ่งของภาษาเท่านั้นนะคะ มนุษย์ค่ะได้ใช้ภาษาพูดนะคะ เพื่อเป็นการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ ทั้งในเรื่องทั้งที่เป็นส่วนตัว เรื่องที่เกี่ยวกับสังคม และเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานค่ะ โดยภาษาพูดนะคะ จะสามารถสร้างความรัก ความเข้าใจ และช่วยในการแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคมของมนุษย์ได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่สองค่ะ ภาษาเขียน ภาษาเขียนนะคะ ก็เป็นภาษาค่ะที่มนุษย์ใช้อักษรค่ะ ใช้อักษรนี้เป็นเครื่องหมายแทนเสียงพูดในการสื่อสารค่ะ ภาษาเขียนค่ะจะเป็นลักษณะของการพูด ภาษาเขียนนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ค่ะได้ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อใช้ในการบันทึกของภาษาพูดค่ะ โดยการเป็นตัวแทนนะคะของภาษาพูดในโอกาสต่างๆค่ะ แม้ว่านักภาษาศาสตร์นะคะ จะถือว่าภาษาเขียนค่ะ ไม่ใช่ภาษาที่แท้จริงของมนุษย์นั้นนะคะ แต่ว่าภาษาเขียนค่ะ ก็เป็นเครื่องมือนะคะ ที่สำคัญค่ะในการสื่อสารของมนุษย์มาเป็นเวลาช้านาน โดยมนุษย์ค่ะใช้ภาษาเขียนสื่อสารทั้งในส่วนตัว ในสังคมแล้วก็หน้าที่การงานเช่นกันค่ะ ภาษาเขียนนะคะ สร้างความรักความเข้าใจ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ในสังคมมนุษย์ได้มากมายเช่นกันค่ะ หากว่ามนุษย์นะคะ รู้จักเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล เหมาะสมกับโอกาส และเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆค่ะ ดูในหัวข้อต่อไปนะคะ อวัจนภาษา อวัจนภาษาค่ะ ก็จะมีความหมายค่ะ หมายถึง เป็นการสื่อสารนะคะ โดยไม่ใช้ถ้อยคำ ทั้งที่เป็นภาษาพูดและภาษาเขียน เป็นภาษาค่ะที่มนุษย์ใช้สื่อสารกัน โดยใช้อากัปกิริยาค่ะ ท่าทาง น้ำเสียง สายตา หรือว่าใช้วัตถุ การใช้สัญญาณ แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ หรือว่าการแสดงออกทางด้านอื่นนะคะ ที่จะสามารถค่ะ ที่จะรับรู้กันได้ค่ะว่าสามารถแปลความหมายได้ หรือว่าสามารถที่จะทำความเข้าใจต่อกันได้เลยค่ะ การแสดงออกด้วยอวัจนภาษาค่ะ อวัจนภาษานะคะ เป็นลักษณะค่ะ ที่มีแหล่งแสดงออกด้วยอากัปกิริยานะคะ หรือเป็นการที่แสดงออกได้ในหลายแหล่งด้วยกัน ได้แก่ ลักษณะที่แสดงออกด้วยอากัปกิริยาข้อที่หนึ่งค่ะ เกิดขึ้นตามธรรมดาวิสัย เช่น การยิ้ม การโบกมือ การส่ายหน้า การปัดเมื่อแมลง หรือมีสัตว์มาไต่ตอมค่ะ ข้อที่สองค่ะ เกิดจากอารมณ์แรงเป็นเครื่องเร้า เช่น เวลาที่มีอารมณ์โกรธนะคะ เลือดค่ะก็จะสูบฉีดที่ใบหน้านะคะ จนหน้าค่ะมีสีแดง มือก็จะเป็นการเกร็งมือค่ะ กำหมัด เป็นต้นนะคะ โดยลักษณะการแสดงออกที่ร่างกายค่ะ เป็นการใช้วัตถุประกอบกับร่างกายแล้วบ่งบอกถึงความหมายค่ะ โดยการบ่งบอกความหมายได้โดยที่ไม่ต้องแสดงกิริยาอาการ เช่น การแต่งกาย เครื่องประดับ ทรงผม เป็นต้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะล้วนแต่มีความหมายทั้งสิ้น ลักษณะการแสดงออกด้วยวัตถุแวดล้อม ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่บุคคลค่ะ ให้ความหมายหรือว่าตกลงให้สิ่งนั้นค่ะ มีความหมายหนึ่งๆ เช่น ลักษณะและขนาดของบ้านเรือน ที่จะสามารถบอกรสนิยม ฐานะ หรือว่าเชื้อชาติของเจ้าของบ้านได้ ลักษณะบางอย่างค่ะ จะต้องการให้รู้ไปทั่วกัน เช่น อักษรบอกทิศทาง สี แสง หรือว่าเสียง เป็นต้นค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ลักษณะแสดงออกด้วยพฤติกรรมแวดล้อม ได้แก่สิ่งแวดล้อมที่เป็นวัตถุ หรือว่าคนที่แวดล้อมที่แสดงพฤติกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับเราค่ะ ก็จะทำให้เราต้องแสดงพฤติกรรมตอบสนอง เช่น การปฏิบัติตามประเพณีต่างๆ การชื่นชมศิลปกรรม ซึ่งล้วนแล้วนะคะ แต่จะต้องแสดงถึงอารมณ์และวัฒนธรรมได้ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างวจนภาษาและอวจนภาษา ข้อที่หนึ่งค่ะ ใช้ซ้ำกัน การใช้อวจนภาษาที่มีความหมายเช่นเดียวกันกับวจนภาษานะคะ จะช่วยให้การสื่อความหมายค่ะ จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เช่น เพื่อนชวนเราไปดูภาพยนตร์ค่ะ เราจะตอบปฏิเสธว่าไม่ไปพร้อมกับการส่ายหน้าไปด้วย อาการส่ายหน้านะคะก็จะเป็นอวัจนภาษาที่ซ้ำกับคำพูดที่เราได้ปฏิเสธออกไปนั่นเองค่ะ หากว่าเราพูดเบาหรือว่าเพื่อนไม่ได้ยินนะคะ แต่ว่าเพื่อนก็จะสังเกตจากอาการที่เราส่ายหน้า เพื่อนก็จะสามารถเข้าใจได้ค่ะว่าเราปฏิเสธ สอง ใช้แทนกัน การใช้อวัจนภาษาทำหน้าที่แทนคำพูด เพื่อนถามว่าเธอไปเป็นเพื่อนฉันได้หรือไม่ ผู้ตอบนะคะก็จะพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ก็จะได้สื่อความหมายค่ะว่าเป็นการตอบตกลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ใช้เสริมกัน การใช้อวัจนภาษาค่ะ เพิ่มหรือว่าเป็นการเสริมน้ำหนักให้แก่คำพูด เพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึก หรือว่าแสดงภาพจากตัวอักษรให้จริงจังมากขึ้นค่ะ เช่น เมื่อเราไปขอความเห็นใจจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าลำพังหรือถ้อยคำที่เราพูดอย่างเดียวค่ะ ก็อาจจะแสดงอารมณ์ไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราได้ใช้น้ำเสียงแล้วก็การแสดงออกบนใบหน้า หน้าตา ดวงตาประกอบไปด้วยค่ะ ก็จะสามารถนะคะทำให้ผู้รับสารค่ะ มีปฏิกิริยาตอบสนองในทางอารมณ์ มีความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจเรามากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ ใช้เน้นกัน การใช้อวัจนภาษาเน้นบางจุดนะคะที่ผู้พูดค่ะ ต้องการที่จะเน้นประกอบกับวจนภาษา ซึ่งการเน้นนั้นนะคะ ก็จะมีน้ำหนักแตกต่างกันค่ะ มีการเน้นมาก เน้นน้อย เน้นพอสมควรค่ะ โดยเครื่องมือค่ะที่ช่วยในการเน้นสำคัญสำคัญนะคะ จะมีการบังคับเสียงให้ดังขึ้นกว่าปกติ การเคลื่อนไหวมือและแขน การเคลื่อนไหวของศีรษะเป็นต้นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ใช้ขัดแย้งกัน การใช้อวัจนภาษาที่สื่อความหมายตรงกันข้ามในสารหรือว่าคำพูดนะคะ เช่น เราได้รับรางวัลมารยาทดี เพื่อนมากล่าวคำยินดีค่ะ แต่ว่าสีหน้าไม่ได้ยิ้มแย้มหรือว่าเพื่อนนะคะไม่ได้แสดงออกด้วยความยินดีนั้นเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าการใช้วัจนภาษาขัดแย้งกับอวัจนภาษานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้มาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับประเภทของภาษาที่ใช้ในการสื่อสารค่ะ วัจนภาษาคืออะไร อวัจนภาษาคืออะไร หวังว่าทุกคนนะคะ น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเช่นเคยค่ะ ให้ช่องคำไทยๆนะคะ และขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ